มัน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  โอ้ มันมันเอายกขึ้นบ้าง
หาดินแข็งไม่เจอ
สวัสดีจ้า มื้อนี้อุ้มกับพามาหาอยู่หากินอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็เอาแหมาหว่านเด้อจ้า
ป่ายังแบบโอ้โห
บรรยากาศเด้อจ้า
ลมเหยียบหาดินแข็งไม่เจอเลย
ไอ้แล้วก็พาแล้วก็ส่วนมาตึกแหก็เลยพากัน เลิกงานแล้วก็เลยพากันมาลองเบิ่งเด้อจ้า เพื่อได้แนวไปกินแลงเด้อจ้า ลูกชายลองบาทแรกเด้อจ้า อืมหมานบ่พุ่ม
สี่ห้าตัวพวกปลากระเนี่ย
ปลาขาวปลากระเดิด สางอยู่ตารางนั่นละ
มันสิเหียลงน้ำเหรอ บ่แม่นวานเลยที่วาน
บาทสองเด้อจ้า ปลาแปบบ่ โอ้ได้หลายตัวอยู่เด้อพุ่ม เพิ่นตองก็กำลัง ใส่ด่างรัดไว้เด้อจ้า บ่ให้ปลาหนีเด้อจ้า
พี่ไม่ได้ไปเลยเหรอ พี่ก็ไม่ได้ไปเลย ผมว่าเฮ้ยเดือนเมื่อ ครับ ไปห้าคน รุ่นรุ่นในสองสามโลเนี่ยพี่ โลกว่าสองสองโล
เอ้าปลาติ
แต่ก็ไม่เห็นหรอกครับ
บาทแรก แตกบ่แห
บัว
พุ่มหวานยัง
โอ้น้ำ
ได้บ่น้อโอ้พี่เอก เตรียมแล้ว <laughs> คือตกไปน้ำน้ำนะ
ไม่มีติดเลยไม่มีชนเลย
โอ้ ปลาโดด
ปกติมันต้องตุกตุกตุกบ้างฮะ เก็บได้ปูมือ
เตรียมจับปลานะครับ
โอ้
ปลาตัวใหญ่ตัวที่สอง
เอ้ามันยังเหรอ
เดี๋ยวจะลื่น
แม่นโดดหนีแล้วติฟุ่ม
ฮะปลาขึ้นเด่น
เอาค่อยดูด้วย
โอ้โห
พ่อเห็นปอมปะ
เออ
ปลาปลาโดดหนีออกจากดาง แต่ชูพุ่นน่ะ
ยากสิใช่
ทายปลาโดดสิบ่ดีกว่าติ
พูดอ่ะ
อืม
เอาอะไรมาใส่ดีกว่ามั้งโดด ปลาโดด
ปลาโดดหนีดัง
มันวิ่งหนีเรามันกลัวเราไงไป พี่ลงตรงไหนพี่ลงไป
ที่จะลงฝั่งนู้นเสือไปโน่น
สลับกันปลา
บรรยากาศการหาอยู่หากินด้วยจ้ะ
โอ้เหียยายไหมดีจังเลย นั่นโดดไปอีกแล้ว
อือโอ้โห
แหหน่อย
ปลาโดดปลาโดด
เอาแหหน่อยมาวานแล้ว โอ้ย
ด่างแล้วคือเป็นตาดีแท้นะ
เอา ใส่ปอมมาก่อน ได้ลงไหมทุกวันหรือไม่ได้ลง ผมลองดู
โอ้
อ้าว
โดด
เนี่ยไฟบ้านไฟพันเลยลองเฮียนวะ คือวะ หรือว่าติดปัญญา
อืม
สามสี่ตัว
พอได้อยู่
ฮะหอยจูบเอ้ยหอยเชอรี่ตัว ก็ได้
ไหนเอามาใกล้ๆเด้อ
ไม่ได้หอยจูบ
อืม
โอ้ได้สี่ตัว
เออเอาหอยใส่น้ำใส่แน่นั่น สี่ห้าโตอยู่
ได้ละ คือพันดี ปลาไอแวะ
จิตก เอาใส่ของเลย
ปลาปลาโก
โอ้
ปลาขาว
คลองธรรมชาติเด้อจ้ะ คลองสาธารณะ ปลาโดดดีดี
ปลาโดด
อากาศร้อนร้อนก็เลยพากันมา ลงน้ำ ตึกแหเด้อจ้ะ ตึกแหใส่ดาง เพื่อได้แนวไปกินแลงเด้อจ้ะ บอกให้มาเบิ่งปลา เพิ่นว่าได้หลายเด้อจ้ะโอ้หลายอีหลีจ้ะ <laughs> ได้ปลาอิหยังปลาสวายหน่อยเจ้ กับปลากระเดือดหลายเลยเด้อจ้ะ มันหมานเลยเด้อจ้ะบาทนี่ เอาสั้นออกดูพุ่ม อืมมันหมานเลยบาทนี่ เต็มแหเลยเด้อจ้ะ อืม บาทเดียว ใครอยู่ ว่ามันสิบ่ติด ถือกเหอะ ไข่อยู่เด้อจ้ะ ปลากระเดือดกับปลากระแยง คลองข้างทุ่งนาเด้อจ้ะ เขาเจ้าสูบน้ำใส่นาปลาก็เลยหาว บ่อนดีดีเด้อจ้ะ บ่ได้ซ้ำ
โอ้ยบ่มีจักโตเลย
เจ้า จ้าเหอะ โอ้โหหมานอีกแล้วเด้อจ้าบาทนี่ โอ้ ได้ปลาหยัง ปลาตะเพียนน้อยเด้ ปลาตะเพียนปลาขาวปลากระเดือดเด้อจ้า สั้นออก สั้นออกพุ่ม เก็บเก็บเก็บ มัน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  เก็บกัน เก็บก่อนเด้อจ้ะ เอาหว่านเลย ลองมึงดูอืม แต่ได้บ่ สาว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 ลองมึง
ติดต่อขึ้นอ่ะ
ติดเหาะเด้
อุ้ย
อือ โอ้หมานอยู่เด้อจ้าบาดนี้ก็หมานอยู่ อืมปลากระเดือด เอาสั้นสั้นลง โอ้ปลากระเดือด ปลากระเดือดแก้วที่เขาเอิ้น หลายเติบเลยเด้อจ้า มัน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 
อุ้ยตาย เฮ้ย
นี่ปลาหยัง
เฮ้ย ตายแล้ว อุ้ย
ตัวดำๆก็เอิ้นปลาอิหยัง
โคตรงาม
สั้นนี่นี่
งามสีงาม
สั้นลง
แบบง่ายกันละ หลาย
ระวังปลากระแยง เก็บใส่
ป่าลงหน้าเลย
เก็บเก็บ
น่ะแม่เห็นว่าป่าอย่าง
ปลาหมูติเขาเอิ้น
ฮะ
ปลาหยัง ปลาอิหยังจ้าพี่น้อง ตัว คือจั่งปลาอั่น ปลาอีสบ
อืม
แต่ว่ามันสีดำดำ
อ้าวสิเขาว่าอะไรวะน้อง
ได้บ่ อืมได้อยู่
ร้านมาแตก
เอาสั้น
พ่อ
สั้นสั้น
แม่ไม่ยกสะดุ้งมาคือได้หน่อยก่อน
อือยกสะดุ้งมันบ่เข้าสะดุ้งเนาะ ก็หมานพอได้เติบอยู่เด้อจ้ามื้อนี้ เริ่มได้หลายแล้วจ้าส่วนหลายก็สิเป็นปลากี้เดือดเด้อจ้า สิไปชวนเพิ่นตองเมียบ้านแล้วจ้าพอได้ กินแล้วจ้า บาดนี้เพิ่นตองหมานเด้อจ้า
บาทเดียว เออ
แล้วตัวใหญ่ใหญ่
เต็มแหเลยจ้า
เอาไว้
บาด
เดี๋ยวต้องไปบ้านอีกแค่นึงคมนึงก็กลับแล้ว
พอแล้วมั้งตอง
อีกคมนึง
พอได้กินแล้ว
อีกคมเดียว บอกคนไว้แล้วว่าคมนึง เดี๋ยวคนสิว่าบ่มักอีกคมนึง บ่ดันขอไว้สองคมเด้อ
ได้กู้ กู้ด่างอีก
กู้ไปที่บ้าน ไม่ได้เก็บอยู่นี่หรอกเฮ้ยเก็บอยู่นี่ เห็นเก็บอยู่นี่ก็เก็บง่ายเนาะพี่เนาะ ถ้าปลดในในน้ำมันก็ปลดง่ายกว่านะ
อืม เอาปลาขาวไปลาบเนาะ
อ้าวไปซื้อไหมบิ๊กซี อันนี้ท่านได้ยามดางไปยามดางแล้วท่าน
เพิ่นต้องกำลังสิไปยามด่าง
เฮ็ดคือ
หมานบ่เนาะ
เฮ็ดคือเถอะหรอก
เหมือนลงนี่ซะละ นี่ มีดินมีดิน
โอ้ ปลาชะโด
เอาเอาจับขึ้นบ้างดูตองโอ้
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ปลดยากแท้เด้นะ
ยากแล้ว
โอ้ มันหมานเอายกขึ้นบ้างไหมตอง ยกขึ้นไหม โอ้หมานเติบหมานเติบ
นี่แหละได้ที่แรกที่มันติดที่แรกอะ แล้วก็ไม่มี
ที่แรกๆติดพ่อได้กินเนี่ย
พอได้กินสี่เซนพอได้อยู่
กู้กู้กู้
เดี๋ยวเก็บเลยดีกว่า
เมียบ้าน
ว่าจะปลดไม่ปลดแล้ว
เอาสิคำยุ่งสิหลายเลยจ้ะ
เดี๋ยวยุง
กูด่างเมียบ้านก่อนเด้อจ้ะ เอาไปปลดบ้าน เดี๋ยวคำมายุ่ง หลาย เดี๋ยวสิบ่เห็นหุงน้ำเด้อจ้ะตอนนี้กับเวลากับประมาณหกโมงเด้อจ้ะมาหา หลังเลิกงานเด้อจ้ะ มันมานมันมานเลยเด้อจ้ะมื้อนี้
ของพี่เอกไม่ยิ่งกว่าแล้ว มันติดแล้วไงมันติดไปแล้ว
เอาเอาอันกระสั่งอันจมน้ำแล้วเอาขึ้นมาไว้ก่อน
เอ้าลืมข้าว
อืมเต็มด่างเลยเด้อจ้า ทางผุนติดบ่ล่ะ
จักเบิ่งอยู่นี่ มีบ่
อืม เพิ่นต้องก็กู้ด่างแล้วแล้วเด้อจ้า ก็เอาไปเก็บอยู่เรือนเด้อจ้า เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเด้อจ้า กะมันๆเลยเด้อจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวอุ้มสิสรุปยอดให้เบิ่งเด้อจ้า มันๆทั้งคู่เลยเด้อจ้า มื้อนี้มาตักตึกแหกับอันใส่ด่าง อยู่ในถุงปุ๋ยก็ยังบ่ทันได้เอาออกเด้อจ้า เดี๋ยวสิไปเอาออกอยู่บ้าน ปลากระแยงปัก อืมปลากระแยงจะปัก สรุปยอดอยู่บ้านเด้อจ้า อืมอืมเฮาหยังอยู่นี่ ก็หมานเติบเลยเด้อจ้า นี่ปลา นี่ก็เป็นปลาแหแล้วก็ปลาด่างเด้อจ้าก็มันหมานเลยเด้อจ้ามื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า มันหมานเลยจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับชม ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้า สุขภาพแข็งแรง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้มได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า